ทีนี้กลยุทธ์ของพระรามเนี่ยผมจะยกมาให้ดูเนี่ยกลยุทธ์เดียวอันเดียวมันอยู่เลยพระรามนี่สุดยอดโคตรฉลาดอันนี้ฉบับแขกไม่มี ส่งไปส่งองคตไปสื่อสารตอนที่ผมเรียนที่ธรรมศาสตร์เนี่ยเขาบอกว่าองคตลักษณะนิสัยขององคตเป็นพวกมีวาจาศิลป์พระรามจึงใช้ไปเป็นทูตนู่นนี่นะไม่ใช่ ไอตอนเด็กๆอ่ะ ไอตอนที่องคตลงสงจำได้ไหม ไอ้ทศกัณฐ์ปลอมเป็นปูมาพ่อพาลีจับมามัดให้มันลากเล่นอยู่เจ็ดวันเจ็ดคืนน่ะไอเหตุการณ์นี้ทางฝั่งลงกาไม่รู้นะฮู้เข้าห้องนอนเลย เข้าใจไม่มีใครรู้ไม่กล้าพาย กะส่งไอ้องคตไปฉีกหน้า เข้าใจไหมแล้วทูตเนี่ยไม่มีประเทศไหนที่เขาส่งไปคนเดียวเขาส่งไงเขาต้องส่งไปเป็นคณะ คณะราชทูต เนี่ยมีมีราชทูตอุปทูตตรีทูตอะไรพวกนี้มันจะมีเป็นคณะไงแล้วองคตมันโคตรเด็ดเลยอ่ะมันน้องหนุมานเนี่ย ลูกพาลีอ่ะมีศักดิ์เป็นน้องหนุมานเนี่ยในกองทัพเนี่ยมันไม่ได้เป็นตำแหน่งที่เป็นเกียรติยศไงคือถ้าจะส่งไปคนนึงแล้วถ้าจะให้เกียรติกันบ้างนะส่งสุครีพ เพราะสุครีพมันเป็นฐานะตอนนี้มันคือเป็นเจ้ากรุงขีดฉิน ระดับฐานะมันจะได้ทัดเทียมมันหน่อยนี่มันส่งเด็กเมื่อวานซื้อมา แล้วพอมันไปถึงมันเป็นม้วนหาง นั่งให้เท่ากับบัลลังก์ของทศกัณฐ์ คืออันนี้เขาวาดมันไม่ได้สมจริงหรอกนะที่จริงมันต้องเข้าไปในท้องพระโรงแต่อันนี้เพื่อเขา ให้ให้เราดูภาพให้เห็นง่ายๆ ถ้าไปเนี่ย ไปแล้วก็เจรจากันนะทำสงครามปากกันฉากเนี่ยเป็นฉากที่สงสงครามปากที่สนุกที่สุดในรามเกียรติ์ นะ สนุกมากๆก็ไปหาอ่านเอาทีนี้มันแพ้ชนะกันเนี่ยมันแพ้ชนะกันที่ฉากนี้ ราชสารสมเด็จพระหริวงศ์ผู้ทรงพุทธราชปักษา เอาพระยาอนันตนาคามาเป็นบัลลังก์อลงกรณ์สถิตยังเกษียณชลธารแทบเชิงจักรวาลสิงขรฤาษีเทวาวิชาธรสเมสโมสรแซ่ซ้องบังคมคัน ประชุมเชิญเสด็จไวยกูลยังประยูรจากอภัตรังสรรค์มาล้างอสุราอาถรรพ์ที่มันเป็นเสี้ยนแผ่นดิน เขาพูดถึงใครเนี่ย เขาพูดถึงพระราม แต่อ้างว่าพระรามเป็นนารายณ์อวตาร นะประชุมเชิญเสด็จไวยกูลยังประยูรจักรพรรดิรังสรรค์มาล้างอสุราอาถรรพ์ที่มันเป็นเสี้ยนแผ่นดินความมันจบตรงนี้เนี่ยเนี่ยสิ่งคนก็พูดถึงเนี่ย ก็คือพระรามแต่อ้างว่าเป็นเป็นพระนารายณ์ไงหริวงศ์ไงก็คือนารายณ์เพราะว่าเทพที่ขี่ครุฑก็คือพระนารายณ์คือเราจะรู้อย่างนี้อย่างที่ผมบอกอะเราเราจะรู้จากบริบทอย่างนี้เพราะว่าพระหริวงศ์เนี่ยเฮ้ยใครวะเปิดพระนามกรมก็ไม่เจอหรอกออกขี่ครุฑขี่ครุฑก็คือพระนารายณ์เอาพญาอนันตนาคามาเป็นบัลลังก์อโลกรคนที่มีบัลลังก์นาคเนี่ย นอนบนนาคเนี่ยก็คือพระนารายณ์สถิตยางเกษียณชลธารทะเลน้ำนมก็คือพระนารายณ์ เนี่ยเราจะรู้ได้จากบริบทเนี่ยไอ้ประชุมเชิญเสด็จไวยกูลยางประยูรจักรพรรดิรังสรรค์ไวยกูลอ๋อคงจะแปลแบบเดียวกับอวตาร แล้วพอเปิดพจนานุกรมเนี่ยไวยกูลแปลว่าอวตารจริงๆ เข้าใจไหมวิธีอ่านรามเกียรติ์อ่านไปแล้วมันเข้าใจเอง ทรงนามสมเด็จพระราเมศมงกุฎเกศไตรภพจบสิ้นนอเท้าทศรถภูมินเป็นปิ่นทวาราวดีอันนางสีดายุภาภักดิ์คือองค์นงลักษณ์พระรัศมี ท้าวทศเศียรอสุรีไปละเทวีมาไว้จึงยกแสนยาพลากรข้ามหาสาครสมุทรใหญ่ ตามมาจะผลาญชีวาลัยแล้วมีพระทัยกรุณาจึงแต่งร่างราชทูตถือสารหวังประทานชีวิตยักษาจงเชิญนางทูลเสียรอสุราไปถวายบาทาพระจักรี คือมันมาท้ารบนะเนี่ยเข้าใจไหมถ้ามึงอยากให้ให้นายกูให้อภัยนะเอานางเนี่ยทูลเสียรไปใส่แล้วไปถวายบาทาพระจักรีเนี่ยแปลว่าไปถวายเสร็จกราบกราบตีนเจ้านายกูด้วยนะ มันพูดแรงขนาดนี้อ่ะ และอันเนี้ย ที่เขาจงใจเลยนะมาอย่างนี้เลยเนี่ยเพราะกรอนกรอนท่อนเนี่ยผมเชื่อว่ารัชกาลที่หนึ่งต้อง ท่านต้องเพ่งเล็งเป็นพิเศษมันเป็นฉากแพ้ชนะกันตรงนี้คือมาฉีกหน้า ของทศกัณฐ์เนี่ยให้กระจายไอ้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 สัญลักษณ์เนี่ยสิบหน้าเนี่ยมันคือพวกหน้าบาง ใช่ไหมเพราะมันมียักษ์อีกตนคือตอนแรกผมอ่านไม่ออกมันมียักษ์อีกตนคือสหัสเดชะ ไอ้ตัวขาวๆที่ยืนคู่กับทศกัณฐ์เนี่ยคือเวลาภาคกลางนะเวลาเห็นยักษ์คู่หนึ่งยืนคู่กันเนี่ย จะเป็นคู่นี้เสมอคือทศกัณฐ์กับสหัสเดชะสหัสเดชะกายสีขาวมีพันหน้า เป็นพวกหน้าบางเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะรบกันเนี่ยทศกัณฐ์ก็จะรบเพื่อกู้หน้าคืนมาไอการที่จะรบเพื่อกู้หน้าคืนมาเนี่ยรุมได้ไหม รุมได้ไหม ไม่ได้ก็ต้องรบกันแบบเสมอเสมอกันใช่ไหมมันเลยไม่มีการรุมไงไอ้ทศกัณฐ์ไม่เข้าทางพระรามอ่ะคือพระรามไม่ฉลาดไงพระรามเนี่ยเวลาวางกลยุทธ์เนี่ยพระรามอ่านศัตรู แต่ทศกัณฐ์มันเป็นคนวางกลยุทธ์ที่ห่วยมากมันอ่านศัตรูไม่ออกมันเอาใจตัวเองไปเทียบเพราะตอนกูตรอมใจอยู่เจ็ดเดือน ไอ้พระรามนี่คงจะแย่ หารู้ไหมพระรามไม่เป็นคนไม่มีหัวใจ นางสีดานี่ไม่ใช่คู่รักของพระรามนะแต่คือเครื่องประดับบารมี